กันแดดกันฝนอย่างดี
สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ที่ โคราชนะครับพามาดูการทำงานของเครื่องกั้น เครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ มีคนถามว่าทำไม คานกั้นรถไฟแบบนี้ถึงกั้นแค่ครึ่งถนนอ่ะพามาดูให้เห็นกับตาเลยเราจะเห็นว่าช่วงเนี้ย ไม่มีคานกั้นเพราะอะไรทำไมเหรองบไม่มีหรือว่าโกงกันเหรอ คือเหตุผลของการทำเครื่องกั้นถนนแบบนี้เพื่อความปลอดภัยเลยนะ ปลอดภัยยังไงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องกั้นถนนแบบอัตโนมัติไม่มีพนักงานคอยกั้นนะฮะฉะนั้นเวลาที่รถไฟมาเนี่ยเครื่องกั้นมันจะไม่รู้ว่า มีรถรถยนต์หรือรถอะไรเนี่ย ล้ำเข้าไปในเขตเครื่องกั้นแล้วถูกกักไว้อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเขาเลยทำคานไว้แค่ครึ่งคานแบบนี้สมมุติว่าในระหว่างที่รถไฟกำลังมาแล้วเครื่องกั้นลงแล้วรถรถยนต์เราเนี่ยล้ำเข้าไปแล้ว เราก็สามารถทะลุออกไปฝั่งนู้นได้เลยเห็นไหมฮะเราสามารถขับออกไปได้เลย แต่ถ้ามันคานเต็มถนนเป็นไงครับคานเต็มถนนก็เราก็ไม่สามารถที่จะ ออกไปได้ใช่ไหมเราก็อาจจะโดนรถไฟชน นะครับหลักการมันมีแค่นี้เองในต่างประเทศเขาเป็นคานกั้นแบบเต็มถนนนะแล้วก็มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆมีประเทศไทยของเราเนี่ยที่ อ่ามีมีมีอีกบางประเทศที่เขาทำเป็นคานกั้นแบบครึ่งถนนแบบนี้ นะครับแล้วรถยนต์ก็สามารถที่จะทะลุออกไปได้เลยถ้าถ้ากรณีที่ว่า คานกั้นลงมาแล้วแล้วรถเราล้ำเข้าไปแล้วนะครับก็ขับออกไปได้เลย นะเนี่ยนะครับ อันนี้ขบวนรถ นะเป็นน่าจะเป็นรถสินค้านะฮะเนี่ยกำลังจะผ่านนะครับสังเกตนะครับว่าช่องว่างระหว่างเนี่ยอย่างน้อยจะต้องผ่านได้นะครับรถยนต์จะต้องผ่านได้นะครับ อันนี้เป็นรถ ถ้าเป็นรถเกลือนะ อ่าเป็นรถเกลือบ้านกระโดนนะครับ อ่าผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้พอท้ายขบวนรถไฟพ้นแท็กคานกั้นจะยกเห็นไหมครับ เนี่ยนะฮะ หลักการเขาออกแบบมาให้มันกั้นแค่ครึ่งถนนบางครั้งเราอาจจะรู้สึก ไม่ไม่ค่อยโอเคว่าเอ๊ะทำไม ทำไมไม่กั้นให้มันเต็มถนนวะอะไรเงี้ยใช่ไหมหรือบางที่เราจะเห็นมันมีคานยื่นออกมาแค่นิดเดียวเองใช่ไหมฮะ คือหลักการเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยช่องว่างระหว่างปลายคานเครื่องกั้นนะครับ มาถึงถนน อีกฟากหนึ่งเนี่ยจะต้องมีความกว้าง ไม่น้อยกว่ารถยนต์หนึ่งคันจะผ่านได้ นะฮะเพื่อให้ รถที่ล้ำเครื่องกั้นออกมาตอนเครื่องกั้นมันลงแล้วเนี่ยสามารถที่จะขับ หลุดออกมาจากอีกฝั่งได้เลยไม่ต้องไปคาอยู่ในไม้กั้นให้รถไฟชนนะฮะอันนี้เป็นหลักการของเครื่องกั้นถนนอัตโนมัติเฉพาะเครื่องกั้นถนนอัตโนมัตินะครับที่เขาออกแบบมาให้มันกั้นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ผิวถนนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็โจมตีกันไปเรื่อยเปื่อย พูดกันไปต่างๆนานา <laughs> ว่าทำไมมันกั้นแค่ครึ่งถนนวะ เออนะครับ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะ นี่เป็นรูปแบบของเครื่องกั้นถนนนะครับ